ฮัลโหล สวัสดีครับ อืมก็กำลังคุยกับเดอะต้น Hero Channel อยู่ว่าไง เดี๋ยวค่อยคุยนะครับเดอะต้น ให้หาเลโก้ให้เลโก้ อ่าเลโก้ชุดไอ้ มาริโอนะ ก็มีพี่ไปดูที่เซ็นทรัลนะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจเห็นลงเพียบเลย มีน่าจะมีน่าจะไม่พลาด นะครับ ที่เดอะต้น Hero Channel เขาบอกให้ดูนะ พี่ว่าพี่เห็นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ชุดของมาริโอของเลโก้ก็น่าสนใจ ลองไปดูนะฮะ มีเป็นอิเล็กทรอนิกส์อิเล็กทรอนิกส์อะไรด้วยนะฮะ ใครมาครับ กุ้งสวัสดีจ้ากุ้ง กุ้งกุ้ง สุขสันต์วันศุกร์ด้วยนะฮะ อันนี้เอามาโชว์ไม่ใช่หรอก คือวันวันนี้พี่ได้ตอนแรกเอ๊ะอะไรวะ ไป ประมูลมากับไอ ประมูลมาได้นะ คือ เรนะครับ แทนสวัสดีครับแทน ตัวนี้พี่ซื้อมาแล้วเคยโชว์มาแล้วนะ นี่พี่ประมูลได้มาราคาสองร้อยบาท โคตรฟิน สองร้อยบาทที่อันนี้พี่ว่าเนินขายราคาขายเนี่ยอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยนะจะไม่ผิดเป็นแบบจุดขยับเยอะ นะครับเป็นเรนะ จากภาคของ Star Wars นะครับ Star Wars The Rise of Skywalker เป็นภาคสุดท้ายสุดท้ายหรือเปล่า น่าจะใช่ เพราะว่า คนในกำเนิด Star Wars จอร์จลูคัสเขาบอกว่าจะมีแค่ เก้าภาคนะครับ ซึ่งมันก็เดินมาครบแล้วนะ จะมีอีกก็คงไม่ใช่ภาคหลักแล้วล่ะนะครับคงจบแล้วนะ แค่ภาคสุดท้าย นะครับ ภาค The Rise of Skywalker นะฮะแต่จะมีภาคแยกอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้มาดูกันต่อไป แต่ดูแล้วยังเงียบอยู่นะที่จบไปก็เงียบเลย นะครับสำหรับคนแสดงเนี่ยคง <laughs> กินกันยาวๆไป <laughs> รวยกันไป นะครับในร้านนี้ก็มีตัวอะไรกันบ้างก็ดูตามนี้ นะครับ แต่พี่ก็อยากได้ตัวเนี้ยตัวนี้แหละ ตอนนั้นว่าทำไมไม่เก็บก็ลืมไปเลย นะ ไม่ได้สนใจเลย เพราะอะไรวะ น่าจะเพราะว่ามันเข้าแล้วก็มีอเวนเจอร์มีอะไรต่ออะไรมันเข้ามาในความสนใจเยอะมากมั้งเลยลืมเลย Star Wars นะครับ แต่ว่าขอเก็บไว้ตัวหนึ่งก็คือเรเวอร์ชันนี้นะ มี lightsaber ด้วย นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวนี้พี่เก็บมาจากภาคที่แล้วนะ ตัวที่กากก็ว่ามันก็ว่ามันน่ากลัวดีเหมือนกันนะเจ้าสโนกนะครับโดนผัดฟันครึ่งขาดครึ่ง ขาดครึ่งเลยนะ เป็นตัวลวงนะซึ่งจริงๆ ตัวร้ายจริงคือจักรพรรดิพาลปาทีนนะครับ แต่พี่เก็บไปคู่กัน นะครับ มาเทียบขนาดดูเนี่ยสโนกมันตัวสูงมากเลยนะ เทียบกับเรเนี่ย นะครับโอเคนะแค่นี้นะโชว์ก็เก็บไปคู่กันนะด้านมืดกับด้านสว่าง นะครับ มาดูของที่สั่งมาวันนี้กันก็คืออะไร ตายแล้วเดี๋ยวเย็นเว้ย ใช้มีดก็ได้ ตายแล้ว ครับก็เป็นลายที่พี่เก็บมาต่อ นะครับเก็บเก็บช้าแต่เก็บนะ เออว่าไงเนี่ย ภูมิว่าดีครับสวัสดีครับภูมิโอเควันนี้มากันหลายคนนะ สามคนแต่ศูนย์ไลค์ใจร้ายใจดำเฮ้ยไลค์หน่อยเลยเฮ้ยไลค์หน่อยไลค์หน่อย ภูมิ โอเคอันนี้มาสั่งมาจาก นะครับ จาเรตใช่ไหมจาเรตทอยนะก็มีบุบนะครับจาเรตทอย คือกล่องเขาเป็นแบบนี้มันบุบง่ายนะ ตรง ครับกดแล้วละครับหนึ่งไลค์แล้วขอบคุณครับ ภูมิคนเดียวเลยที่กดนะอีกสองคนมันไม่กดนะ นะครับจาเรตทอยแต่ว่าคงจะรอดละมั้ง บุบ แล้วกล่องวันนี้มาถึงพี่เปียกด้วยแหมทั้งเปียกทั้งบุบเลยว่ะ ฝนมันตกไง นะอย่างเซ็งเลยเสียวเหมือนกันแถวหน้าน่าจะโอเคแหละ เปียกพี่เขาผึ่งให้แห้งข้างในเขาน่าจะห่อ bubble มาแหละมันก็น่าจะรอดอยู่ นะครับเป็นหมด อืมอืมอืมออกมาสิเออ จาเรตทอย โอเคฮะบอกเราห่อ bubble มาโอ้ยเหลือเหลือเยอะ นะก็น่าจะสบายน่าจะรอดรอดสบายสบาย นะครับเป็นลายของหกนิ้วนะฮะก็ วะ อ่า อ่ารู้ป่าวว่าอะไรเป็นเบอร์อะไรเนี่ยศูนย์ ศูนย์สี่กับศูนย์ ศูนย์หนึ่งเลยเว้ยเฮ้ยโอ้โหศูนย์หนึ่งเลยนะหมายเลขหนึ่งเลยนะ แล้วก็มีเบอร์ศูนย์ห้าโอ้หมายเลขหนึ่งเลยเหรอเนี่ย ศูนย์หนึ่งเลยนะครับแต่เบอร์ศูนย์ศูนย์คือตัวพิเศษที่เป็น อ่า Snake Eye นะเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่พวกนี้เป็นพวกซื้อเข้านะยังไม่ได้รีวิวนะบอกเฮ้ยทำไมไม่รีวิวเฮ้ยนี่คลิปแกะพัสดุ แล้วก็ต้องเข้าใจว่าช่วงต้นเดือนเงินเยอะอยู่ก็เลยมีเงินซื้อของก็ซื้อไว้ก่อนนะ เรื่องเวลาไม่มีตังค์ก็ค่อยมาแกะรีวิวกัน <laughs> เอ้ย เก็บไว้ก่อนมาเก็บไว้ก่อน นะครับมา โอ้โห โอ้โห ของกล่องด้วยกัน นะครับแหม มาแล้ว เป็นผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายหนึ่งคนอุ้ย โอเคครับ นี่เป็นไง สี่คนหนึ่งไลค์โอ้โหใจร้ายว่ะ สี่คนสักสองไลค์ก็ยังไม่มีเลย สามคนหนึ่งไลค์ กล่องบวมเปล่าวะ กล่องไม่เรียบไม่ได้บวมเลยเสียแวบเลย ไอตัวนี้มันคือรถบล็อกเปล่าวะ อ๋อรถบล็อก ไม่ไม่แน่ใจนะ <laughs> ไม่ไม่ได้ไปหาข้อมูล ในในหนังเนี่ยรถบล็อกที่เป็นภาคภาพยนตร์นี่คือ รถบล็อกหรือเปล่าที่ เออ The Rock เล่นน่ะใช่ไหมวะไม่แน่ใจ นะครับออกมายาวภูมิว่าไง ภูมิบอกอยากได้อยากได้อะไร อยากได้ของใหม่มาก แต่ทำไม เอ่อของใหม่มากแต่ของ ของเข้า เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่เป็นไร ช่วงนี้ได้แต่รอ เออรอไปรอไป โอเคนะครับไอ้นี่ใช่ไหมน่าจะเป็น ที่ The Rock เล่นนะแต่ว่าเวอร์ชั่นนี้เป็นจริงๆอ่ะเขา Roadblock เป็นตัวคนผิวดำนะ ตั้งเดิมอ่ะแต่ว่า The Rock ใน จี ไอ. Joe ที่เป็นหนังภาคสองใช่หรือเปล่า Roadblock ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่นะ นะครับ The Rock มามันก็ภาคสองไปเลยที่แบบแหม นะครับ The Rock มาเด่นไปเลยนะฮะ เด่นเด่นจนเบ้อเลยอะนะอันนี้นี่จำได้มันมีในภาคหนึ่งนะครับแต่นี่ไม่ใช่เวอร์ชันหนังนะเป็นเวอร์ชัน comic หรือว่า แอนิเมชันการ์ตูนนะอะไรประมาณนั้นอันนี้คือ Scarlett นะครับนี่ Scarlett นะ ก็พี่พูดตรงคู่นี้เป็นคู่ที่พี่จะเอาหลังสุด <laughs> นะอันนี้ได้ตัวดุ๊กได้อะไรต่ออะไรไปแล้วไง ก็เลยเอาวะเอาทีม จี ไอ. Joe มาอีกสองตัวแล้วกันนะ เรียกว่าตัวที่จัดท้ายท้ายแหละว่ากันเถอะนะกำลังเอามาคู่กัน คือรถบล็อกกับ Scarlett เป็นเบอร์อะไรวะ อ๋อรถรถบล็อกแม่งเบอร์ศูนย์หนึ่งเลยเว้ยเลขเลขเขาเท่นะเลขเท่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ดุ๊กนะที่เบอร์ศูนย์หนึ่งนะครับเป็นเจ้าหนี้แทนนะเบอร์ศูนย์หนึ่ง ครับแหมตัวเลขศูนย์หนึ่งนะทำให้อยากได้มากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เบอร์ศูนย์หนึ่งเว้ย นี่ก็เบอร์ศูนย์ห้าครับ ศูนย์หนึ่งกับศูนย์ห้านะแหม นะครับสำหรับเว็บแรกพี่ก็ได้ครบแล้วนะห้าตัว นะครับก็มีรถบล็อก Scarlett Duke แล้วก็ อ่า Snake Eye แล้วก็ นะครับเจ้าตัวร้ายชื่ออะไรวะนี่แล้วเนี่ย มี กาวอะไรติดด้วยไว้ให้ อะไรวะเนี่ย เหมือนกับว่ามีการลอกอะไรออกหรือเปล่าเนี่ยน่าจะใช่นะ นะครับนี่มีรอยคราบกลาคราบกราว คราบกาวนะฮะน่าจะเป็นการดึงออกน่าจะเป็นแปะสติ๊กเกอร์ของไทยหรือเปล่าวะ มันมีรอยคราบกาวอยู่ ทำไมต้องแกะแกะเพื่ออะไร ไม่เข้าใจ นั่นทั้งคู่เลยนะมีการแกะ นะครับมีการแกะลอกสติ๊กเกอร์ ออก ก็เพื่ออะไร ไม่รู้เหมือนกัน ลอกออกไป น่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ที่เป็นของ Hasbro ประเทศไทยอ่ะลอกทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันงง ใช่ป่ะน่าจะใช่นะ ไม่รู้ใครเป็นคนลอกนะครับคนที่ขายมาลอกหรือเปล่าหรือว่า ยังไง นะครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยทำไมเขาต้องลอกสติ๊กเกอร์ออกนะฮะก็ ไม่ได้มากมายเดี๋ยวพี่ไปถูๆออกเพราะพี่ไม่ชอบให้กล่องกล่อง <laughs> คือถ้าแปะสติ๊กเกอร์พี่จะแปะไปเลยแต่ว่าถ้าลอกแล้วมีคราบกาวพี่ไม่ชอบ ไงไม่รู้พี่ต้องขูดมันออกให้มันเกลี้ยง นะครับแต่ก็ไม่น่าจะยาก นะฮะ โอเคนะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวมาดูรายละเอียดหน้ากล่องกันก่อน ตัวนี้หนักนะหนักนะ ก็เป็นชายผิวดำนะครับ มีปืนควายปืน <laughs> ปืนอะไรก็ไม่รู้ปืนพลังแสงอะไรหรือพลังแม่เหล็กหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจ ครับแล้วก็มีมีดสั้นมีอาวุธแมกกาซีน นะฮะอะไรประมาณนั้นนะ นะไม่มีอาวุธอื่นใดนะปืนเล็กๆอะไรไม่มีเลยนะมีแต่ปืนกระบอกนี้กระบอกเดียว ครับสำหรับคุณผู้หญิงนี่ก็ สคาเลตนี่ก็ เป็นมีดสั้นเต็มเลย นะครับแล้วก็มีอาวุธยิงนี่คล้ายๆกับในในใน movie หนังภาคแรกก็มีนะคล้ายๆหน้าไม้ นะครับมีอิเล็กทรอนิกส์ ก็ นะ <laughs> เออ เออพูดตรงๆดีกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ถ้าจะไม่เอาได้พี่ก็ไม่เอาเฉยๆนะฮะ เฉยๆเป็นเป็นสองตัวที่พี่จะเอาเป็นสุดท้ายอยู่ละนั่นคือระดับสุดท้ายละของเว็บแรก นะฮะ เอามาให้มีโจเป็นคนเป็นทีมแล้วว่างั้นเถอะ นะแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะโอเคอยู่นะ ตามหลังกล่องเนี่ยก็จะมีเขา นะ แต่ว่าพี่อยากได้กังโฮมากกว่า กังฮูก็ body เดียวกันเลย นะเราต่อไปแล้วค่อยๆเก็บไปนะฮะ นะแต่กังฮูมัน ต้องรอไงไม่อยากรอละจัดสองตัวนี้มาก่อนแล้วกัน ก็เริ่มจะหายหายไปแล้วนะเริ่มจะมีคนเก็บแล้วนะ ครับก็โอเคนะคงเท่านี้แหละครับสำหรับการโชว์พัสดุ ของเข้าในวันศุกร์นะ อะไรวะฟินฟินกับอินดี้อ่ะ <laughs> อีอินดี้ก็ชื่อพี่นะ นะครับอินดี้เพื่อนตั้งชื่อให้ว่าอินดี้ตอนสมัยเรียน นะครับ มี Maverick Indy Channel โอเคนะ กับลุงอินดี้นะครับเท่านี้แหละครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.